ในโลกอันนี้ไม่มี ปล่อยวางหมดโดยประการทั้งปวง ทั้งนั้นจึงเทศโลกด้วยความห่วงใย เราจวนจะตายเท่าไหร่ยิ่งห่วงใยโลก สำหรับเราเองเราไม่มีไปเมื่อไหร่ได้ทั้งนั้น เราห่วงใยโลกเราจึงได้อุตส่าห์เทศที่นั่นที่นี่ เห็นพี่น้อง ชาวพุทธเรามาฟังเทศฟังธรรม ก็คิดว่าจะได้เป็นคติเครื่องเตือนใจ บ้างพอประมาณเราจึงดีใจ หลวงตาตายไปนี่จะไม่มีใครเทศแบบหลวงตานะ พูดได้จริงๆเลย <coughs> ไม่สงสัยด้วย พอปริยัติเราก็เรียนมาแล้วเต็มกำลังของเรา อืม ผู้ทรงปริยัติก็ทรงเต็มบ้านเต็มเมืองมันก็แบบเดียวกันกับเราแน่ มันเข้าใจอย่างนั้น เรียนมาแบบเดียวกันรู้แบบเดียวกันเห็นแบบเดียวกัน มันก็ไม่สงสัยกันทางด้านปริยัติเพราะเราก็เรียน คนอื่นก็เรียน อันนี้ทางภาคปฏิบัติดี พระพุทธเจ้าปฏิบัติพระสาวกทั้งหลายท่านปฏิบัติ เรื่อยมาเป็นลำดับลำดาท่านปฏิบัติ ท่านจึงตักตวงกับมรรคผลนิพพานมา ออกตลาดสอนพวกเรา นี่นะนี่นะอยู่อย่างนั้นนะ ท่านถอดออกมาจากหัวใจท่านมาแบอย่างนี้นี่นะนี่นะ พอ ท่านไม่ไปหาเอาตามปริยัติ ตามคัมภีร์ใบลานนะท่านถอดออกอย่างนี้ พระพุทธเจ้ารู้ทำตรงนี้ก่อน แล้วจึงได้ถอดออกจากนี้ไปจดจารึกไว้ตามคัมภีร์ใบลาน แล้วอ่านมันก็เป็นนอกไปเสีย ความรู้จริงๆทำจริงๆอยู่ในพระทัยของพระพุทธเจ้า เวลาท่านเทศน์ออกมาท่านก็จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย ท่านไม่ไปเอาจากไหนออกจากนี้ทั้งหมดธรรมะ ที่พูดไว้พอประมาณแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ที่เพียงพอประมาณนะ ไม่ได้มากนะ ในพระทัยของพระพุทธเจ้าไม่มากเลย คัดเลือกออกมาพอที่จะจดจำได้ ไม่ฟั่นเฟือเหลือกำลังจนเกินไป <coughs> ยังมีเพียงแค่ว่าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ นี่เรียกว่ามีน้อยนะไม่ได้มาก เหมือนที่มีอยู่ในพระทัยของพระพุทธเจ้า มีในพระทัยของพระเจ้าโอ้ย ไม่ทราบว่าจะมากขนาดไหนเทียบไม่ได้เลย <coughs> มากขนาดนั้นในพระทัย ในคัมภีร์จะมากอะไรไม่มาก เวลาท่านปฏิบัติ รู้ปริยัติคือรู้ปฏิบัติภาคปฏิบัติ กับรู้ทางปริยัติมันต่างกันนะ รู้ปริยัตินี่กินหมดได้ รู้ปฏิบัตินี่กินไม่หมด จาก การปฏิบัติรู้เห็นขึ้นมาจากการปฏิบัติ กินเท่าไหร่ไม่หมด มีแต่ธรรมล้วนๆเต็มหัวใจเปิดโล่งตลอดเวลา นั่นแหละทำทาง ภาคทางภาคปฏิบัติ ตามทางภาคปฏิบัติที่พระพุทธเจ้า แล้วสาวกทั้งหลายบรรจุไว้บรรจุไว้ในใจ ไม่ได้บรรจุไว้ในคัมภีร์ใบลานนะ อันนี้ออกมาทีหลังถอดออกจากพระทัยพระพุทธเจ้า ออกมาเป็นคัมภีร์ใบลาน นั่นเรียกว่าธรรมนอก ธรรมในคือธรรมในพระทัยธรรมในใจ อยู่ที่ใจเกิดที่ใจ รู้ได้ที่ใจเห็นได้ที่ใจ เรียกว่าธรรมแท้ อยู่ที่ใจ ธรรมนอกมันอยู่ตามคัมภีร์ใบลาน ธรรมในอยู่ที่หัวใจ เนี่ยสำคัญอยู่ตรงนี้ ใครอยากรู้จักธรรมในสนใจปฏิบัติภาวนาที่ รู้ได้จริงๆล่ะ เพราะธรรมอยู่ในใจเราไปหาแต่นอกมันก็ไม่ได้ไม่เห็น เรียนมาเท่าไหร่ก็คำแต่นอกไม่ได้เข้ามานี่ก็ไม่เห็น แต่ท่านปฏิบัติท่านค้นคุยเกี่ยวค้นอยู่ที่นี่ รู้ที่นี่เห็นที่นี่ละที่นี่นั่น ว่ากิเลสก็อยู่ในหัวใจละที่หัวใจเสีย ธรรมก็อยู่ที่หัวใจ เปิดขึ้นที่หัวใจนี่ นี่เวลารู้แล้ว มันไม่ได้เหมือนปริยัตินะ กินไม่หมด ทำภายในใจ แต่แต่ทำความจำกินหมด จะไป พูดที่ไหนพูดที่ไหนเทศที่ไหนต้องดูหนังสือซะจนแหลก ถึงขนาดนั้นไปอ่านแล้วยังต้องดูมี สมุดมีหนังสือพกอยู่ในนั้นอีกด้วยจับทั้งดูหนังสือทั้งพูด ทั้งมาดูแล้วทั้งพูดนั่น นั่นแหละความจำ มันต่างกันอย่างนั้น ทีนี้ความจริงไม่เป็นอย่างนั้น <coughs> ความจริงอยู่ในใจหมด จะเอาแง่ไหนแง่ไหนจะออกทันทีทันทีทันที อย่างนั้นตลอด จึงว่าทำในใจกินไม่หมด แต่ทำในความจำกินหมด จะไปเทศที่ไหนพูดที่ไหนต้องดูหนังสือซะก่อน ดูแล้วจะ ไปเทศมาแล้วสมมติว่าเขาไปเทศอีกวันนี้เทศมาได้เพราะยังไม่ได้ดูหนังสือแน่ ไปอย่างนั้น ภาคปฏิบัติไม่ทราบว่าดูหรือไม่ดู เทศเรื่อย ตกธรรมะลงไปแล้วขึ้นธรรมะนั่นอีกเทศอีกตกธรรมะอีกแล้ว ขึ้นธรรมะอีก อยู่อย่างนั้น วันหนึ่งบางทีถึงสามสี่กันก็มี เทศไม่หยุดไม่ถอยเทศอยู่อย่างนั้น เนี่ย ใจจะลงเป็นชั้นภาชนะของธรรมแล้วเป็นอย่างนั้น เวลาเป็นภาชนะของกิเลส <coughs> มันอัดอั้นตันใจ <coughs> จะพูดอะไรก็พูดไปไม่ได้เพราะกิเลสตันไว้หมดมันไม่ให้รู้ <coughs> กิเลสตันไว้ตันไว้ ความรู้ที่เล็ดลอดออกมากับเศษเดนของกิเลส สุดท้ายก็เรียกว่าหาเก็บตกจากกิเลสเอามาเทศไป ไม่ใช่เป็นเนื้อเนื้อแท้นะ